สวัสดีค่ะ พิมพ์กำลังจะ
สวัสดีครับ
มารีวิวห้องตัวเอง
บ้านใหม่บ้านใหม่
ค่ะบ้านใหม่บ้านใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะลุงสวัสดี
บ้านใหม่บ้านใหม่
เดี๋ยวจะไปเชิญลุงพล อ่า มาเอาพระขึ้นค่ะ พระปางวันศุกร์ของตัวเอง
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
นะคะ
ไม่ได้เลย
ย้างได้เลยนะ ฮะ
ค่ะ พระปางวันศุกร์ค่ะ
ทำแป๊บเดียวยังกระเสกเลยนะ
ลุงพล
ลุงพลคะสวัสดีค่ะ ลุงพลอ่าขอบารมีลุงพลยกพระขึ้นให้หน่อยค่ะ ขึ้นในห้องค่ะ อยากได้บารมีลุงค่ะ พระเอาขึ้นไม่ให้ขึ้นให้ลุงขึ้นให้หน่อย
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ ขึ้นบ้านใหม่ห้องใหม่ค่ะ แต่ยังไม่ได้เลี้ยงจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะ ร้อยถ้วยค่ะ <laughs> เหยียบขึ้นเลยค่ะ ลุงไม่ต้องถอดค่ะ ลุงไม่ต้องถอดก็ได้ค่ะ เป็นบารมีนะคะ นี่คือห้องของพิมพ์วันนี้ได้เลิกดี
นิ่งไว้
ลุงพล ลุงพลมาขึ้น
นิ่งแล้วละ
อ่าพระให้ค่ะ สาธุค่ะ
ความเสือเจ้าละ
ค่ะ สาธุ เป็นบารมีโอ้ยน้ำตาจะออกค่ะสั่น
โอ้
ได้พึ่งใบบุญบารมีลุง
บ้านค่อยหึงบ้านค่อยหึงก็มาหึงค่อยเด้อ
เป็นวันดี ค่ะ ได้บารมีของลุงมาขึ้นบ้านใหม่ให้นะคะ
ค่อยกัน
วันนี้เป็นเสร็จพอดีค่ะ บ้านเสร็จห้องเสร็จพอดีค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ เป็นมงคลชีวิตนะคะ เรามาพึ่งใบบุญของลุง พึ่งบารมีลุง วันนี้ลุงมา อ่า ขึ้นพระให้ เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะคะ สาธุ สาธุค่ะลุง
แข็งแรงไหมเนี่ย
ค่ะ ก็เขาทำไว้เดี๋ยวเขาจะมาต่อให้อีกค่ะ แต่กลัวลุงไม่อยู่ค่ะ
เอาขึ้นไว้ก่อน
ค่ะ เอา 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 เอาประเดิมไว้ก่อนค่ะ ดอกไม้ด้วยค่ะลุง
มันไม่ แน่นอนไหม นิ่งไหม
แน่นอน แน่นอยู่
แข็งแรงไหม
ค่ะ มันพระไม่หนักค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาอัดให้อีกค่ะ
แน่นอยู่ภาพเบาอยู่
ให้เขาสกรูยึดด้วยเด้อ
ค่ะ เอาสกรูยึดเลยนะ
ให้เขาบันไดขึ้นมาสกรูยึดฐานไว้หน่อย
ค่ะ
เนาะลังเธอพัด
จ้ะ
โอ้โอ้
ป่าน้ำ
ถ้าเกิดมีอย่างมา ขับมาเดียว
จ้ะ ก็จะพังลงมาเนาะ
ครับ
ค่ะสาธุลุง
อันตรายมาก
เอาเลิกเอาชัยค่ะ เดี๋ยวให้น้องเขามาทำสกรูขึ้นให้ไหม ค่ะ วันนี้ได้บารมีพึ่งบารมีลุงค่ะ สาธุลุงขอบคุณค่ะ
เฮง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 รวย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 
เฮงเฮงขอบคุณค่ะลุงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ
นี่ก็จะขึ้นเสียงแล้ว
ค่ะ เป็นบุญค่ะ วันนี้ลุงพลมาเจิมห้องให้แล้วค่ะ มาเหยียบบ้านบ้านให้แล้วค่ะ
ถ้า
ซื้อหัวหน้า
มันมีถ้ามันมี
อีก
มาอีกก็
เขาก็มาให้เจ้าเบิ่งอีก
ถ้ามีคอมเมนต์มาเจ้าก็บอก
อืม ตอบดูว่าคอมเมนต์เขา
เราดีกันแล้วจบแค่นั้นเอง
มันจะตอบบอกคอมเมนต์จ้ะ
ก็ไม่ต้องตอบถ้ามันเป็นคอมเมนต์แรงๆไม่ต้องตอบแต่ถ้าเป็นแบบคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วบอกขอบคุณค่ะแล้วก็ว่าไป
นี่ค่ะ ห้อง ค่ะ เป็นห้อง
เป็นการไลฟ์สดแบบพี่พิมพ์นะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
พี่พิมพ์เลยไลฟ์สดเออ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะลุงค่ะ ลุงมาเจิมให้แล้วนะคะ แล้วก็มีป้าหนิงค่ะย่าหนิงเข้ามาให้กำลังใจย่าหนิงคนสวย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเป็นบารมี นะคะห้อง เสร็จเรียบร้อย ก็อยู่กันสองคนนี่แหละค่ะกับย่าหนิง แล้วก็ย่าเจือตอนนี้ย่าเจือไปหาหน่อไม้มาแกงสุกกินค่ะ ก็จะหาเลิกหาชัยเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ ว่าจะเหมาก๋วยเตี๋ยวร้อยถ้วยค่ะ อ่า แล้วก็
รับเหมา
ร้อยถ้วยนะคะ
รับเหมา
ได้ถ้วยละสามสิบ
เออ รับเหมา ยายโทรมาแล้วมารับเหมา เออ
ค่ะ นี่คือห้องนะคะ หน้ากว้างสี่เมตรค่ะ ด้านหลังยาวหกเมตรค่ะ แล้วก็จะต่อเป็นห้องน้ำไปด้านหลังนะคะ ต่อเป็นห้องน้ำถมที่ค่ะ อ่ากำลังเก็บเงินอยู่ค่ะ นี่ค่ะ จะถมที่ จะถมที่นะคะ ถมที่ตรงนี้ค่ะ ไว้จอดรถค่ะ เพราะว่ารถเวลามา มันก็จะซ้อนกัน คนที่เข้าไปก่อนเวลาจะออกมาก็ต้องบอกให้คนข้างหน้า อ่า คนที่เข้าอยู่ข้างหลังถอยออกไป คนข้างหน้าก็จะได้ถอยออกมาได้ พิมพ์ก็เลยจะทำตรงนี้นะคะ ทำเป็น อ่า ถมลงไปเนี่ยสักสิบรถค่ะ แล้วก็จะทำห้องน้ำอยู่ตรงด้านนี้ค่ะ ค่ะ นี่ก็เริ่มเก็บของเข้ามาแล้วนะคะ เก็บของเข้ามา ค่ะ ก็นี่ค่ะ จะทำเป็นที่สระผม เป็นร้านเสริมสวย แล้วก็ร้านนวด ใครอยากนวดอะไรประมาณนั้น เป็นวันดีที่ลุงเข้ามาประเดิม อ่าทำหิ้งพระให้ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ พิมพ์ขอบคุณคนที่กดไลค์และกดแชร์และเข้ามาดูด้วยนะคะ กดติดตามให้พิมพ์ด้วยนะคะ
ให้ได้ถึงพันด้วยเธอ
โชคดีนะคะ ทุกๆท่านเฮงๆปังๆค่ะ รวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
อีกไม่กี่คนก็